ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับผม โย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะอ้าวอุ้ยขอโทษขอโทษค่ะขอโทษขอโทษเห็นเงียบเงียบไงนึกว่าเอาใหม่เอาใหม่
โย ทำได้ให้ดูไง ทำได้ให้ดูไงว่า โอ้ นี่ฉันบินอย่างนี้ได้ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ jukucrush Server นะครับ และตอนนี้ผมอยู่กับน้อง Spellman นั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวขอชื่อเล่นหน่อยสิ Spellman
ชื่อเอ็มค่ะน้องเอ็ม
เอ็มค่ะ สวัสดีค่ะน้องเอ็ม
ชื่อในเกมสเปลแมน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ทู
น้องเอ็มไม่มีช่อง YouTube นะครับ เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้ก็ไม่ต้องฝาก ไม่
<laughs>
ได้มาฝากนะครับ แต่ก็มาแนะนำเฉยๆเนาะ น้องเอ็มเป็นสมาชิก Junior Season 4นะครับ ที่ ได้รับคัดเลือกเข้ามาอยู่ใน jukucrush team นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับ
ขอเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ครับผม ฝากเนื้อฝากตัวคนดูทุกคนด้วยนะครับ
<laughs>
โอเค วันนี้เราจะมาแข่งหาแร่กันน้องเอ็ม
ค่ะ
ค่ะ ก็คือน้องเคยดูแข่งหาแร่ของพี่ใช่ไหม
ไม่เคยค่ะ
อ่ะล่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเล่าตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือเราจะลงไปที่เหมืองข้างล่างนี้นะครับ เพื่อไปหาแร่ต่างๆนะครับ ซึ่งแร่แต่ละชนิดก็จะมีคะแนนไม่เท่ากันนะ อย่างเช่น Emerald 7 คะแนนนะครับ Diamond 5 คะแนน Gold 3 คะแนน Lapis Lazuli กับ Redstone นะครับ อย่างละ 1 คะแนนนะฮะ ของที่เปิดได้จากกล่องใน Abandoned Mineshaft นะครับ พวก Name Tag Horse Armor Golden Apple สมุด Enchant แผ่น CD หรืออ่านมานะครับ อย่างละ 20 คะแนนนะครับผม เราจะลงเหมืองกันประมาณ 15 นาที แล้วก็ขึ้นมานับคะแนนนะครับ กติกาพิเศษของในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือเราจะใช้ a b b a Rule นะฮะ นั่นก็คือ Winner Take It All นะครับ ผู้ชนะเอาแร่ของ ที่แข่งเนี่ยทั้งหมดนะฮะของผู้แพ้ไปด้วยนะครับผม
โอ้ยแพ้แน่เลยอ่ะ
โอเค เนื่องจากว่าพี่เห็นแล้วน้องไม่มีอุปกรณ์
โอเค
Netherite ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
พี่ก็เลยให้แต้มต่อน้องอย่าง
เอ๊ะโอ้ย ตกไปแล้ว
ไปหยิบมาคืนด้วย
อืม
สิ่งนี้คือ Beacon Head 2น้องจะมีความสามารถในการขุดแบบรวดเร็วมากขึ้น อันนี้คือแต้มต่อที่พี่ให้น้องนะจ๊ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่
อย่าลืมคืนด้วยนะ โอเคครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลงไปที่เหมืองด้านล่างก่อน ตรงนี้คือจะเป็นเหมืองนะจ๊ะ
โอเค ถ่านไม่นับใช่ไหมคะถ่าน
ถ่านไม่นับจ้ะ แล้วก็อะไรนะ ถ่านแล้วก็ เหล็กไม่นับ นอกนั้นเหมือนจะนับเนาะ เราจะอยู่อย่างนี้แหละ มืดๆใต้ดินอย่างนี้นะครับ
พี่ทูน้องหายใจใต้น้ำไม่ได้น้องจะตายแล้ว
จริงไหมเนี่ย จริงไหมเนี่ย
จริง
มานี่ก่อน มานี่ก่อน มานี่ก่อน
จริง
เข้ามานี่ก่อน เข้ามานี่ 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 เข้ามานี่
เออ เอือก
มันจะแปลกๆนิดนึงนะ โอเค
<laughs>
โอเคแต่เรา ก็ลืมคิดไปว่าน้องหายใจใต้น้ำไม่ได้แต่ไม่เป็นไรหรอกเราจะเริ่มแข่งใต้น้ำตรงนี้ เอางี้ดีกว่าพี่ให้เอาคอฟินิตี้ด้วยอีกอันหนึ่งจึ๊บ
โอ้
ให้ไปยืมใส่ก่อน
ขอบคุณค่ะพี่ทู
เดี๋ยวพี่
หัวม่วง
เอาตัวรอดเองอย่าลืมคืนด้วยนะ
ค่ะ
โอเคครับ
อุ้ย แต่ อ้าวจริงๆหมวกน้องมีหายใจใต้น้ำอยู่แต่ว่ามัน
เอาล่ะโอเค
ใช้ไม่ค่อย
เอางั้นเอาคืนไหมพี่
ดีค่ะโอเคแต่เหมือนมันกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนมันแบบ
Let's ไปเลย
น่าจะได้แค่ประมาณหนึ่งมั้งโอเคอยู่
เอาชีวิตรอดเราเองนะจ๊ะเอาไม้มาค้าประตูอะไรอย่างงี้ติดป้ายทรายอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปโอเคครับพร้อมยัง15
โอเค
นาที
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับนับเวลาถอยหลัง15 นาที3 2 1เริ่มได้จับเวลา ไปแล้วครับท่านผู้ชม
อ่ะไปแหละ
ถ้าเกิดหายใจใต้น้ำไม่ได้ก็อย่าลืมไอ้พวกไอ้นี่นะพวกไอ้
โอ้ยหลงทาง
หิน ตัวอะไรอะ หินไอ้นั่นมันมีมันมีอากาศอยู่
อืม โอเคโอเค
คือทีแร
น้องออกจากภวังค์น้ำได้แหละ
กพี่ว่า เหมืองแถวนี้มันไปไหนต่อก็ไม่รู้นะ โอ้โห ได้ยินเสียงขุดแบบอย่างรวดเร็ว
โอ้ย
มืด
โอ้ยแพ้แน่เลยอ่ะ
มืดมากแม่ น้องเอ๋ยน้องจะไปแพ้ได้ไงพี่ยังหาไอ้นี่ไม่เจอเลย
แววแพ้สูงมากอ่ะคือแบบ คือปกติน้องไม่ค่อยลงเหมืองไง
อ๋อเหรอแล้วปกติหาแร่ไงเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็ขุดเป็นแบบเป็นยาวๆไปอะค่ะ
โอเค แบนไมนิ่งนั่นเอง
<laughs>
โอเค ฮึสฮึส
เลสโตนนับใช่ไหมคะ
หายใจแบบ ใช่ redstone มีคะแนนจ้า ว้าวโอ้โห skeleton
อุ้ย
ก็ว่าอยู่มองไม่เห็นแป๊บนึง ตายปะ
โอ้ยน้ำไหลน้ำไหล
น้ำไหลไฟดับ เฮ้ย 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 เจอของดี
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาเจอของดีกันแล้วยังไม่เจออะไรเลย
กำ
อ้าวเกมค้าง
เฮ้ย
เออ
หลุดไปเนี่ย
กลับมาแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวหลุดออกจากเกมหลุดจากเกมพี่จะได้แบบ พี่จะได้ไม่ได้ต่อเวลาให้นะพี่จะโอ้ว้าวฉันได้คะแนนนำแน่เลยอะไรอย่างงี้
เร็วมาก
อุ๊ยโอ้ยเสียใจน้องด่าพี่เหลว เราเล่นเราเล่นโอเค
น้องพูดอะไรหรอก อุ้ย
น้องพูดเล่น
อุ้ยเจอแต่เหล็กอ่ะ
โอเค นายเจอแต่เหล็กอย่างนั้นเหรอ ไม่จะบอกว่าพี่เจอแต่
อุ้ยเจอเพชรแล้ว
ลาพิส ชิต
เจอเพชรแล้ว
ชิตชิต
สองก้อน
ฉันต้องออกจากที่นี่ให้ได้ ฉันต้องออกจากที่นี่ให้ได้ก่อนขั้นแรกเลย โอ้โหออกเจอ creeper
ฉันมาเพื่อเอาโม เพื่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เล่นฟอร์กายมากเกินไปวะ มาเพื่อเอามุก โน เฮ้ยทันเหรอเนี่ย ไม่ได้นะ โอ้โห
เอ๊ะเจอเหล็กอีกแล้ว ชุดตาเหล็กอ่ะ
ไม่ได้นะนายเจอแต่เหล็กไม่ได้นะไม่มีคะแนนนะเหล็กนะ
อ้าวเหล็กไม่มีคะแนนเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ้าวขุดมาเยอะเลย
คำ
ขุดมากองหนึ่งอ่ะ
ชิต
โอ้ยตายแล้ว
นั่นคือมันมีแค่นี้อย่างนั้นเหรอเนี่ย มันจะมีแค่นี้ไม่ได้นะ เอามันมืดขนาดนี้
โอ้ย เจอทอง
ฮู้ ฮู้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อืม
ว้าวทอง3คะแนนนะครับ
โอ้ยแล้วคือแบบเสียดายแบบขุดเหล็กไว้เยอะมากครับ เจอพี่ทูเฉยเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่จะมาหาอากาศซะหน่อยเจอทอง ว้าว เดี๋ยวเราน่าจะได้ไปทัวร์บ้านน้อง กันนะแต่ตอนนี้คือ น้องยังสร้างบ้านไม่เสร็จถูกต้องไหม
ยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะ
อะไรโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่จะไปทัวร์บ้านนะจ๊ะอย่าลืมมาติดตามกันได้นะครับทุกคน
อ่า
โอ้เจอ Enderman Enderman มาทำอะไรใต้น้ำ
โอ้ยโอ้ยติด
โอ้ยติด
จริงๆจริงๆเอ็มทำช่องนะคะแต่ว่าอัพไปแค่คลิปเดียวแล้วก็ไม่ได้อัพเพิ่มมาเลยไปเล่น Overwatch แต่ว่า
หน้าหนี
ก็ ก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใน
วัว
คอมเมนต์ก็ได้ค่ะถ้าใครอยากไปตามถ้าใครชอบเราเนาะ
ฮันแน
แต่ก็จริงๆก็แนะนำว่าอย่าไปตามเถอะจริงๆ
่ ฮันแน
คำหยาบเยอะนะคะ
่ อะไร
ไม่ได้ขายของนะคะ
ฮันแน่
คำหยาบเยอะนิดหน่อย
ทีแรกบอกไม่มีช่องฮันแน่ โอเค
ไม่คือแบบ ไม่ค่อยมีเวลาว่างมาตัดคลิปแล้วก็แบบ อืม อยากใช้เวลาทำอย่างอื่นมากกว่า
อ๋อโอเคครับ ได้เลยนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วย มันไม่ได้ป่าวะมันยังไงต้องโปรโมทน้องป่าวะ
อืมต้องโปรโมทลองเลยปะน้องอุตส่าห์ติดทีมหลักเนี่ย ว้าย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหลาวาทั้งนั้นเลยเว้ย obsidian โอ้โหการแข่งหาแร่ใต้น้ำไม่ใช่ไอเดียที่ดี
ตอนนี้เหมือนเป็นแอเรียลเลยอะค่ะที่เป็นนางเงือกอะแบบว่ายน้ำแล้วแบบมีปลาว่ายตาม
แล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
ปลาเยอะมากเยอะกว่าแร่อีก
ขุดอยู่ตรงไหนปลาเยอะ
โอ้ยน้องมาลึกเลยค่ะ
โอ้โหวนกลับมาที่เดิมใช่ไหม ดูทรงแล้วน่าจะใช่ ตายแล้ว
อุ้ยแร่หายไปไหนหมด
นี่มันที่ไหนกันเนี่ยบนโลกนี้
ว้าย
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย รู้สึกหลงทาง
<laughs> เหมือนกันเลยค่ะ มา
ปุ๊บ
ฉัน
รู้สึกหลงทาง โอ้โห
ลงเหมือนกัน
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวขาขึ้นก็ขึ้นมาเจอกันข้างบน
โอ้ย
ขุดตรงๆขึ้นไปเลย
กี่นาทีแล้วคะเนี่ย
อ๋อเหลือเวลา8 นาทีจ้า
อืม อืมทางตันค่ะ
โอ้โห หายากมากเลยมันมืดแต่มันมองไม่ค่อยเห็นอะ
อืม
เป็นไอเดียที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
น้องถือท็อตไว้ในมืออะไม่ได้โกงใช่ไหม
ได้ไม่เป็นไร ฮัลโหล ฮัลโหล นี่มัน ใช่แล้วโอ้ไม่ใช่อีก
อุ้ยไม่เจออะไรเลย เจอเพชรแล้วเหรอคะโอ้
ไม่ใช่ นึกว่าเจอทาง ดีใจ ดีใจเก้อเลย
<laughs>
โอ้พระเจ้า โอ้โอ้ โอ้โอ้ติดไฟโอ้ติดไฟ
เจอแต่เลข
เฮ้ย เฮ้ยนี่คือสถานที่ที่ดี เฮ้ย
อุ้ยเจอแล้วเหรอ
นี่คือสถานที่ที่ดี
เราต้องไปแย่งเขา
ฉันเจอเหมืองนะฉันเจอเหมือง
อุ้ย ได้ยินเสียงแม่มดอยู่แถวนี้
แน่จริงตามมาสิ โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เต็มตูด
แล้วคืออยู่ใกล้กันมาก สวัสดีค่ะพี่ทู
สวัสดีค่ะ วิ่งไปทางซ้ายสิ
เอ๋
วิ่งไปทางซ้ายสิมี skeleton อยู่
อุ้ยเจอกองเจอกอง
เจอกล่อง
พี่ทูเกิดไปเรียงนะ
เฮ้ยกล่องเดียวกับพี่หรือเปล่านะ
อุ้ยอุ้ยเจอของเยอะมาก รถรางรถไฟไม่นับใช่ไหม
ไม่นับจ้า โอ้วิช
และ ในกล่องเป็นรางรถไฟ
โอ้พระเจ้าช่วย
ว้ายสเกลว้าย
โอ้โห โอ้
โอ้ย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 จะตายแล้ว
พี่โดนพิษแบบพี่โดนพิษแบบแรงมาก
โอ้ยจะตายแล้วโอ้ย
โอเคได้ละ เจ็บหนักเลยเมื่อกี้ตูมเลยโอ้โหโอ้โหปลาปักเป้าโอ้โห กูเจอทั้ง witch กูเจอทั้ง creeper กูเจอทั้งปลาเป้าอะไรเนี่ย พระเจ้าช่วย เฮ้ยนี่มัน ปึ๊บโอเค ปักทอดเอาไว้
อุ้ยเจอเพชรอีกแล้วเจอเพชรอีกแล้ว
เฮ้ย บ้านะบ้ากันนะ บ้ากันนะ
อุ้ยเยอะอยู่8ก้อน
เฮ้ย8ก้อน มืด มืดมากแม่มองอะไรไม่เห็นเลย ทำทอเชื่อ เมะเมะ
โอ้ย
เมะเมะเมะ อุ อุ
โอ้ยน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวโอ้ย
นี่ไง มันคือแจว แจวแจวจ้ำจึก
น้ำนิ่งไหลลึกถึงคนแจว โอ้ยโอ้ยลาวาลาวา
โอ้ มันไม่ใช่ลาวา มันคือ magma block ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับมันคือแมกมาบอก
ฉันรู้เลย
อุ้ยลาวาอันนี้ลาวาของจริงโอ้ย
หลงทาง ไปไหนได้วะเนี่ย โอ้ปลาปลากระเป้าตัวโปรดของเรา
เราสามารถขุดสุ่มได้ไหมครับสุ่มขุดแบบ ในหิน
ได้
หรือว่าต้องหาในถ้ำอย่างเดียว
ขุดได้ขุดได้ โอ้ โหว้าว นี่คือ แร่ของเรายังไงล่ะ โอ้โห ป่วนในป่วน โอ้โห skeleton
โอ้ย
ไปไงดีเนี่ย ฮึบ อุ๊ปส์อุ๊ปส์อุ๊ปส์
โอ้ยโอ้ย
อุ๊ปส์ ทำไม creeper skeleton เยอะขนาดนี้
<laughs> อุ้ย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 ตัวอะไรอะติดพิษตัวอะไรไม่รู้อะ
ปลาปักเป้าเปล่า
ปลาอะไรก็ไม่รู้อะเออใช่น่าจะปลาปักเป้าค่ะ
ว่ายน้ำอยู่ปลาปักเป้าใช่
อุ้ยเจอเพชรอีกแล้ว
ชีด คนอะไร
เจอในน้ำด้วยอะ
นายมันตัวดูดเพชร ว้าว จุ๋ม อย่าตามมาสิวะ เจ้า ซอมบี้หน้าโง่ เฮ้ยเหลือเวลาอีก3 นาที ชิบเองแล้ว
อุ้ย ตายแน่ๆโอ้โอ้แมกมาบล็อกโอ้ย
ไอเตี้ยมาด้วย ได้ยินเสียงไอเตี้ยอยู่ ลับๆโอ้โหเราอะ
ไอไอเตี้ยคือตัวอะไรคะ
ไอ้นี่ไงซอมบี้เด็กอะ
อ๋อ
วิ่งอย่างเร็ว โอ้โหนี่ไง กูไม่ได้รับเชิญมึงไปให้พ้น อุ้ย
อุ้ยใครกรีด
อุ้ยแฟนพี่ดูซีรีส์อยู่
<laughs>
ได้ยินด้วย
ได้ยินค่ะดังมาก
กำลังติดซีรีส์ Netflix อันใหม่อยู่แต่เป็นซีรีส์ไทยด้วยนะสนุกดี
อืมเจอเพชรอีกแล้วครับพี่ทู
ว้าว โอ
อุ้ยอุ้ยเพิ่งเห็นว่าของเต็มตัว
้ย ระวังถ้าของเต็มตัวมันจะไม่เก็บของเวลาขุดขึ้นมาได้ เฮ้ยกล้องอยู่
อุ้ย creeper อีสัตว์ ว้าย
ว้าย
ระเบิดแล้ว
ตายไหม
โอ้ยคำหยาบหลุดไปแล้วหนึ่ง
ไม่เป็นไรจะแม่ อึสอึส ไม่ไง โอ้โหตรงนี้ใช้ได้ ลาวาทั้งนั้น ถังน้ำต้องมา
อุ้ยเจอกอง
เฮ้ยทำไมมันโชคดีจังหวะ <laughs> ทำไมมันโชคดีอ่ะ ทำไมน้องเขา
ขอเพชรได้ไหมอุ้ยได้เพชรในกล่อง name tag นับไหมคะ
ว้าว name tag นับ name tag นับ name tag นับ
ถ้ามันเป็นเพชรที่มันแบบว่าเพชรที่มันขุดแล้วนับใช่ไหมคะ
พูด อ๋ออันนั้นน้องเก็บไว้ส่วนตัวจ้ะเราจะเอาที่เป็นซิลทัชเท่านั้นนะจ๊ะ ถือว่าเป็นโบนัสพิเศษ เหลือเวลาอีก1 นาที 9 วิ
โอ้ย
1 อัน
โอ้ยที่เพิ่งรู้ว่าเหมืองใต้บ้านนี่คือแบบแร่เยอะมาก
ใช่แล้วโอ้ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ
โอ้ยลาวาลาวาหยุดจ้ะหยุดหยุดหยุด
หยุดจะหยุดจะหยุด
พักก่อน
นี่ร้องเพลงของมิลลีหรือเปล่า
<laughs>
โอ้1 เมตร30 วิ อุ้ยโคโรนาไวรัสหนีก่อน
ว้าย เธอจะทาน
25ทางนู้นมีอะไรเนี่ย ทางนู้นก็ทางที่เรากลับมาดีกว่า18 19เอ้ย18 19ได้ไง14 13 12 11 10 9 8 7 6 5
ว้าย
4 3 2 1หมดเวลา
ศูนย์ เออ
เกมจ้าโอเค
โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งข้างบนนะฮะ เพื่อเป็นเอมฮัลโหล บินไปไหน
ฮัลโหลค่ะ
บินไปไหน
อ้าว <laughs> นึกว่าอยู่กับเฟิร์ส
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เห็นพูดเฟิร์ส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
โอเคครับ
วันนี้
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงการนับคะแนนการแข่งหาแร่ของพวกเรากันนะครับ Gravel ใช้แบ่งเนาะอุ้ยใจเย็นสิโอ้โหใจเย็นสิพ่อหนุ่มโอ้โห ไม่เอา วางมาปุ๊บกูก็หมดกำลังใจเล่นแล้ว โอเค
โอ้ยได้แค่เพชรอะไรอย่างอื่นได้น้อยค่ะ
เดี๋ยว ได้โอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆวางทีละอย่างทีละอย่างนะครับ ก็ เดี๋ยวพี่พูดอะไรน้องก็วางแร่ชิ้นนั้นนะทางขวาเป็นของน้องทางซ้ายเป็นของพี่โอเคปะ
โอเคค่ะ
โอเคครับอย่างแรกเลยครับ Lapis Lazuli ครับมาเลยครับ โอเค
อ่ะ
โอ้โหชิ้นแรกมันก็บ่งบอกอนาคตแล้วอะ ต่อมาครับ redstone ครับ ไอ้เจ๊ เอาไปไม่ shift tab เอ้า เฮ้ยของพี่เผลอเข้าไปของน้อง9อันขอคืนนะ
อ้าว ค่ะค่ะ
ไม่น่าเลยลืม shift tab เท่าไหร่เนี่ย จิ๊บ46 บวก
อันนี้ด้วยอันนี้อันเจ็ดนี่ด้วยหรือเปล่าคะ
อันนั้นของน้องด้วยอันนั้นของน้อง
อ๋อ
ของพี่แค่46บวก9เชี่ยของน้อง46บวก23ชนะคุณทุกอันเลยเว้ยเอาทองมาทอง
อุ้ยทองน้องโอ้ย
เฮ้ย
ได้อยู่ น้องมีขุดเร็วด้วยแหละน้องมีขุดเร็วไง
โอเคครับต่อมาครับ เพชรครับ
ไดมอนด์อ่ะ
น้ำตากูจะไหล
ไม่เป็นไรนะครับพี่ถู
ไม่เป็นไรหรอกถ้าน้องได้ถ้าน้องชนะน้องก็ได้แร่ไปถือว่าพี่ให้เบาแร่ให้น้องเอามาครับต่อมาครับ emerald มีป่ะ
เอมเมอรัลไม่มีค่ะ
ไม่น่ามีเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน biome ไอ้นี่โอเคงั้นต่อมาครับของที่ได้จากกล่องใน Abandoned Mineshaft ครับมา
โอเคมี name tag กันเดียว โอ้ย แต่คะอุ้ยแล้วคะแนนเยอะด้วยอันนั้นอ่ะ
เอ้ย
เอาแล้ว
เอาเร็ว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  โอเคครับตอนนี้เฉลยอยู่ในมือของผมแล้วนะฮะ
โอ้ยเร็วมาก
ผลการแข่งขันการแข่งหาแร่ในครั้งนี้ระหว่างพี่ทรูฟาสเตอร์กับน้องเอมสเปลแมน ได้แก่ผู้ชนะได้แก่
ตึ้งตึ้งตึ้ง
พี่ทรูฟาสเตอร์นั่นเองนะครับไม่ชนะนะครับเป็นน้องสเปลแมนชนะไปนะครับด้วยคะแนน302ต่อ221นะครับผม
อ้าว โอ้โหเกลียดจริงๆตอนแรกตกใจนะแบบ เห็นตอนแรกได้ยินว่าของในกล่องแต่ได้แต้มเยอะมากอะไรเงี้ย โอ้ย โอ้ย
เรียบร้อยครับของในกล่องตรงนี้ก็เป็นของน้องไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ทู
แล้วน้องจะแบ่งอะไรให้พี่หน่อยนิดนึง
อันนี้ไปแล้วกันค่ะเนี่ย
โอ้โหของกู <laughs> โอเคก็ยังดีถือว่ามันคืนถือว่ามันให้ของคืน
โอเค
โอเคครับผม มา มืดละปักทอชเอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเรา มีแค่นี้แล้วกัน
ต้องถ่ายปิดคลิปหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่น้องจะฝากอะไรถึงคนดูมั่งไหม
ก็ เราทำ YouTube นะคะแต่ก็ไม่ต้องไปติดตามหรอกค่ะแต่ว่าที่อยากให้ถ้าอยากติดตามจริงๆติด
คืออะไรวะคือแบบคือทำ YouTube แต่ไม่ต้องติดตามหรอกค่ะคืออะไรวะ
ว่า คือถ้าอยากติดตามจริงๆอะไปติดตามเพจดีกว่าเพจชื่อ
อ่า
Spellman ค่ะจะอัพเกี่ยวกับงานวาดรูปเป็นหลักเนาะ
อ๋อโอเคครับน้องวาดรูปเก่งนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันได้นะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะจ๊ะ
อืม ค่ะจ้างได้
โอเคมีอะไรไหม
ไม่มีราคาหมดละ
โอเคครับงั้นลาท่านผู้ชมกันดีกว่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ